นี่คนข้างๆเรานี่รวยสุดนี่ นี่เรานี่
ถือเปล่าถือเปล่า
ไอ้อ้วนมันมองไปที่แรมไอ้นี่ว่ะ BM ว่ะ
ไอเกียร์หาย
ตาเขาดิตาเขามองบีมแล้ว
ไอ้อ้วนบอกอ้วนจะเอา2 คัน
เชี่ย
เหลือจัดนี่
เสียก็เสีย
เหลือจะจัด
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครจะได้
เช็ดเคนี่มึงขู่เลยเหรอ
โอ้โห
นี่ขู่เนี่ย
เอาวันนี้เอาวันนี้
ดูดิ
ไม่เดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครจะได้เดินออกไปมือเปล่าก็คือผมนี่แหละฮะ
มีเท่าไหร่ครับถามได้ไหม
แฟกถามเทปแฟกเลยอ่ะเทปแฟกมีเซอร์ไพรส์เปล่า2 คันอ่ะมีเปล่า มีเซอร์ไพรส์2 คันไหมมีไหม
คุณโทนี่
ขอตั้งหน่อยร้านหนึ่ง
อันนี้มัมมี่เอลิ
ดูอะไรมีดูข้าวด้วยเหรอ
อันนี้มาชื่ออะไรครับเนี่ย
มาม่าชื่ออะไรเอ่ย
โอเคครับขันไม่เจ
นี่สวัสดีครับพี่ชาย
ครับ
ทำไมโทนี่ต้องหัวเราะยังไง
คือจากที่ดูทะเบียนราษฎร์หลังบ้านมา คนที่เงินถึงสามารถซื้อ3 คันนี้ได้มีแค่5 คนเท่านั้น แล้วมากันเต็มเลยโห ให้กำลังใจเหรอ
อย่าลืมนะ
ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้าน
แค่อยากรู้ ได้ตี
ชาวบ้านครับชาวบ้าน
ไม่เดี๋ยวจะพูดดักไว้ให้หมดเลย
ไม่มีอะที
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ก็ซิล่าหรือเปล่า
อันดับ5เหรอเมื่อกี้
ไอ้อันดับ4ที่โคตรสวยอ่ะ
แฟกมีแฟกในอันนี้ลง765 LT ไปยัง
เฮ้ยกระเป๋านี้ใส่เงินไม่พอว่ะเออ
ทียังไม่ได้ลงเลย
กระเป๋านี้กระเป๋านี้
ไอ้เกียร์
คนรู้ถึงกระเป๋านี้กันเว้ย
ของเท้าดิพี่
แซม
ว่าไงพี่
ไอ้ดำเลยเอาเกียร์ไปไว้ไหนอ่ะไอ้ชิบหาย
เกียร์อยู่หน้าสอนอกำลังออกมาแล้วเกียร์ไปแล้ว
เป็นจริงว่ามันไม่มีรถด้วยไอ้เหี้ย
ก็คือใครที่จะซื้อถือเงินไว้เลย
ดำบอกตำรวจหน่อยเดี๋ยวบอกให้มันมาส่งมันอ่ะถ้าตำรวจมันส่งไม่ได้นี่ปกติอ่ะ
เอลิเปลี่ยนตาม
ส่งไม่ได้
เคยไอ้ดำ
ไอ้ดำมันแกล้งอ่ะ
แล้วไม่มีใครมีรถด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงวอบอก
วันที่เอลิอยากเปลี่ยนไง
นี่อยากได้คันไหนครับบอส
ธนาคารลงเว้ย
วันนี้บอสอยากได้คันไหนครับ
แล้วม้าไม่หนาว
ฮัลโหลตำรวจ
ไอ้เหี้ยขยะเนี่ยมาใครวะ
บอสอยากได้คันไหนครับวันนี้ บอกคนนิ่งเลย อยากได้คันไหนครับบอสวันนี้
กูได้ทุกคันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาได้ครับ
เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆก่อน น่าจะมันจะมีคนมาเพิ่มอีกป่าวะตอนนี้มันก็276 คนแล้ว มีใครเพื่อนที่ยังเข้าไม่ทันไหม ไม่งั้นคือเราจะไม่รอมันจะเสียเวลา มีปะ มีเพื่อนใครที่จะซื้อรถ3 คันนี้แล้วแบบยังไม่ได้เข้าเมืองมามีไหมครับ
เฮียผมจะเอาคันไหนบอกนะผมจะโอนเงินเข้า
คุยกับใครวะเฮ้ย
มึงถามข้างนอกไหมนิตยสารดีซีอ่ะ
เออที่เดี๋ยวกูพิมพ์ถามก่อน
คนบึ้มเร็วอ่ะเฮีย
บึมบั่มบึมบั่ม
ยังเอาไม่มีตังค์
บิดไปทางซ้าย
อ่ะ
ยีราฟ
โอเคโอเค ถ้าพี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
เฮียผมได้กลิ่นเสื้อดำคนพกเงินมา100 ล้านว่ะเฮีย
ใครที่มีเงินถึงแล้วยังไม่มามีไหม
ไม่เสียงพี่จีอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เรียบร้อยรอปรับไม้เป็น
อันนี้รอบนี้มึงได้ประกาศราคารถไป
ขอบคุณแบงค์ด้วยนะครับ
หรือยัง
ไม่มีแต่แบบพูดแบบ
ขอบคุณเบนซ์ด้วย
พูดไปเรื่อยอะ
ซัพพอร์เตอร์ขอบคุณเรียวเหงา
แต่ไม่มีใครรู้ราคาจริงหรอก
ซัพพอร์เตอร์แล้วขอบคุณสอพิษ50ดวงเข้าดิสอยู่ในกลุ่ม ทับเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ชาวบ้านแม่ง
พี่เหมาเลยเหรอ
ละนนท์
จำไว้
ขอบคุณพี่ด้วย50ดวง
เหมาอะไรมีอยู่ 18,000
ชาวบ้านพูดไปเรื่อยใช่ไหม
นภัสหรือเปล่าถึงพรนภา ขอบคุณด้วยซัพพอร์เตอร์ขอบคุณเบียร์ด้วยนะครับ
ช่วงนี้ฝนละควรลง
เกียวหัวบัก
คันเก่าทำ
โอเคไม่มีแล้วไม่มีแล้วน่าจะงั้นเราจะได้ไม่เสียเวลา
มีเรื่องติดตัวนิดนึง
เออตรงผม
ธนาคารต่อ
พร้อมพี่
โอเคอะมายืนแบบใกล้ๆตรงนี้ ไอ้เหี้ยหยุดฝนดิ ไม่หยุดฝนดิอ่ะขยับเข้ามาจะได้อธิบายทีเดียวพูดทีเดียวแล้วก็เข้าใจตรงกันทุกคน
เฮ้ยคันละ50 ล้าน ผมเปิดเอง
คือแอดมินหยุดฝนหน่อยแอดมินหยุดฝนหน่อย
หยุดแล้ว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 
แล้วเสียงอะไร
เดี๋ยวนี้เอา400,000เลยไง
อ่ะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนคือรถพรมแดง3คันนี้ได้ลงไปให้ประชาชน
ไอ้เกียร์ถอดเท้าทีนึง
น่าจะเป็นระยะเวลา 4-5 วันซึ่งคนที่ไปลองรถมาแล้วอาจจะลองและไม่ซื้ออาจจะลองเพื่อความชอบหรืออาจจะไปแนะนำเพื่อนอะไรก็ตามแต่น่าจะ ประกอบการตัดสินใจแล้ว นะครับอย่างที่บอกก็คือเรามีการปรับ handling แบบใหม่นะครับรวมไปถึงรถพรมแดงคันเก่าด้วยคือเราก็ถามเจ้าของรถทุกคนนะว่าเอ้ยอยากจะได้ handling แบบใหม่หรือเปล่าเพื่อแบบว่ามันจะได้ปรับสมดุลรถตำรวจกับประชาชนให้มันแบบว่าใกล้เคียงกันมากขึ้น รถ gen ใหม่นี้ก็เช่นกันเป็น handling แบบใหม่ก็คือ แฟกกับพี่ไดเนี่ยเขาจะปรับไม่เหมือนกันคือของที่แฟกปรับเนี่ยคือเขาจะปรับละเอียดหน่อยซึ่งมันจะ สมจริงมากขึ้นแล้วก็ สนุกผมว่าน่าจะสนุกคือถ้าเอาไป test ไปแล้วก็น่าจะมีคนเล็งไปแล้ว3คันนะครับโดยวิธีการ ซื้อในวันนี้เนี่ยคืออย่างครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะแบบมีเรื่องทันไม่ทันใช่ไหมผมว่ามันดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ งั้นวันนี้เนี่ยคือถ้าสมมุติว่ารถคันนี้ผมบอกราคา final ไปแล้วแล้วถ้า เดี๋ยวปิดบอกแบบ แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนซื้อ มากกว่าหนึ่งหรือมีคนสนใจมากกว่าหนึ่ง ผมจะให้พวกคุณ bid ราคากันใครที่จ่ายได้มากกว่าก็เอารถไปนะครับ และอยากจะบอกว่าคือ ไม่อยากจะให้ พวกคุณจะไปมีเรื่องการแย่งรถอะไรกันหลังเหตุการณ์นี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคือมันจะคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาไม่เหมือนกันบางทีเขาทำงานหาเงินมาหรือว่าเก็บตังมาก็เพื่อที่เขาจะได้ นะครับบางทีเขาไม่ต้องการ จะต่อยตีหรือว่ามีเรื่อง เพราะว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกันบางทีเขาอาจจะรักในแค่ ความสวยของ body รถยนต์หรือว่าอาจจะมีความสุขในการครอบครองรถคันนั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความเป็นลูกผู้ชายพอ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ถ้าสมมติรู้ว่าตัวเองทรัพยากรไม่ถึงสู้ไม่ไหวปล่อยให้คนไป ไม่มีการข่มขู่ไม่ว่าจะหน้าหรือหลังใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการซื้อเรื่อง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันนะครับแมนๆพูดกันแบบง่าย
ขออนุญาตถามครับ หนึ่งคนซื้อได้มากกว่าหนึ่งคันไหมครับ
ๆได้เต็มที่
มี70 ล้าน
นี่คือเราพูดกันตรงๆเลยนะ คือถ้าสมมติว่าทรัพยากรคุณสู้ไม่ไหวคุณต้องถอยนะครับ มีความรู้ผู้ชายหน่อย วันนี้ไม่มีการซื้อเรื่องไม่มีการข่มขู่อะไรกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นใครเงินถึงกว่าก็เอารถไป ง่ายๆ ส่วนคนที่บิด แต่ไม่เอาหรือว่าเงินไม่ถึง หรือว่าจงใจปั่นป่วนเพื่อที่จะให้ราคาสูงขึ้น ถ้าสมมุติผมเช็คเงินแล้วมีเงินไม่ถึงหรือว่าไม่มี
เรื่อง
ทรัพยากรมากพอที่จะซื้อผมขอปรับหัวละ1 ล้านนะครับ ง่ายๆเลย
พี่
โอเค น่าจะลองกันรถกันมาหมดแล้วคือรถพรมแดงยุคนี้ก็คือเป็น handling gen ใหม่ รถพรมแดงเก่าก็เป็น gen ใหม่แล้วก็ไม่ต้องน้อยใจกันเพราะว่า
พี่หลงผมมี
เจ้าของรถก็โอเค
70 ล้าน
happy ยินยอมให้ปรับทุกคันนะครับรถตำรวจเองก็ปรับเหมือนกันเราก็ปรับลงไปเยอะมากเพื่อที่จะให้มันสมจริงมากขึ้นที่เคยพูดให้ฟัง เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันที่คันแรกก็คือ Lamborghini คันนี้ หลายๆคนมีคำถามว่าจะมีรถพรมแดงมาอีกไหมผมก็บอกว่าอาจจะมีอีกครับ แต่แค่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นั่นเอง
ขอแทรกหน่อยครับไอ้ถ้า รอบนี้ซื้อไปแล้วไปลองแล้วมันสามารถ
ไม่ได้
ไปปรับ handling ได้ไหม
ไม่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วก็คือ final แล้วคืออย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ย อย่างที่แฟกไปถามอะเรื่อง T20 Evo ของ Over หรือว่าของ b c เลียนคือถ้าสมมติว่าเจ้าตัวไม่ยินยอมหรือว่าไม่อยากปรับเป็น handling แบบใหม่คือเราก็จะไม่ปรับไม่ยุ่งนะ แต่แค่ว่าเออโอเค เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าปรับใหม่แล้วมันดีจริงๆ มันเล่นในเมืองได้มันเลี้ยวมันเทียบเท่ารถแบบดีๆคันหนึ่งเลย มันค่อนข้างละเอียดยิบพอสมควรแล้วก็สมจริงไม่ดูเวอร์วังเกินไป เพราะฉะนั้นเราปรับเพื่อความสมดุลของส่วนรวม อะไรประมาณนี้ ทีเด็ดของรถพรมแดงก็คือเราน่าจะไปลองก็น่าจะอึด อาจจะมีสามคันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคุณสมบัติมันแตกต่างกันยังไงบ้าง ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้ลองเพราะให้แฟกเป็นคนจัดการ โอเค ง่ายๆแฟกอธิบาย
ครับเดี๋ยวทำพรุ่งนี้
อ่ะผมบอกให้อย่าง
เอา
คันแรกก่อนเลย อ่ะคันแรกนะครับแลมโบแลมโบเนี่ย ผมพูดเลยตรงๆว่าผมปรับให้แรงที่สุดในพรมแดงทุกคันแม้แต่คัน gen เก่า แต่เลี้ยวยากกว่าทุกคัน ก็คือสมมุติ แลมโบไอแลมพรมแดงทั่วไปจะวิ่ง 260 ถึง 270แลมโบนี่จะตีได้
เบาจัดเลย
แต่ต้องมีข้อเสียตรงที่ว่าเขาเลี้ยวยาก ถ้าใครอยากเล่นนอกเมืองผมแนะนำแลมโบเลยเต็มที่ครับ
ยิ่งเบา
แรงกว่ารถตำรวจด้วยซ้ำอันนี้พูดในด้านแลมโบ
มีพี่มี
ต่อไปเป็น BM กับ XA
อะไรนะ
ถ้าสมรรถนะการเลี้ยวจะ XA จะดีกว่า แต่ถ้าสมรรถนะด้านการความแรง ก็จะให้ BM ดีกว่า ก็คือจะต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคล
นั่งสี่ด้วย
โอเคนะครับนี่ประมาณ
มันอึดมากจริงอึดมากจริงนะครับ แล้วก็อัปเดตอ่ะโอเคถือว่าน่าจะ ผมว่าชาวบ้านน่าจะฟังกันอยู่เยอะเหมือนกันในวันนี้ ก็คือเดี๋ยวเราจะลงรถมาอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับไอ การปล้นธนาคารเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นคอนเทนต์นี้คือต้องบอกก่อนว่ามันรองรับทุกคนนะไม่ว่าจะหน่วยงานหมอช่างเชฟ อะไรก็แล้วแต่คือเล่นได้หมดประชาชนแบบ no name ไม่มีเงินไม่มีอะไรคือก็เล่นได้หมดทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตแล้วทำเป็นคลิปมาให้ดู บอกว่าจะแบบมีความสนใจกันแล้วก็บอกต่อๆเพื่อนเพราะว่ามันสนุกครับ เอาวันนี้งั้นเราจะไม่เสียเวลาแล้วนะเดี๋ยวผมต้องไปดูสคริปต์อื่นต่อก็คือ Lamborghini ทางซ้ายมือของผมนะครับผมตั้งราคาไว้อยู่ที่18 ล้าน ใครที่อยากจะซื้อ Lamborghini ลองแล้วชอบรู้สึกว่าอยากจะได้จับจองเป็นเจ้าของก้าวมาข้างหน้าเลย
เกียร์ไปดิ
อ่ะ สองคน
มีแล้วดิแลมโบ
สองคนนี่ใครบ้าง ใจแล้วกู20 ล้านดีกว่าเป็นใจแล้ว
เอา
เอา20 ล้าน
ไม่เปลี่ยนง่ายอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
มันเปลี่ยนไม่ได้หรือเปล่าพี่ลำ
28 ล้าน18 ล้านพูดเล่นก็คือ
ใครยืนข้างพี่หลงวะ
ก็ไอ้นี่ใครไอ้บ๊อบหรือเปล่าไอ้บ๊อบ
บ๊อบครับบ๊อบ
ปิดต้องมีตังค์ซื้อ หมกไว้กูดูทะเบียนกูดูเงินมาอยู่มีเท่าไหร่ รู้ คือจะซื้อแค่สองคนถูกไหม คือให้บิดกันเรื่อยๆจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอนคือถ้าสมมติว่าไม่สู้แล้วก็เดินกลับเข้ากลุ่มไปเลย โอเค
เดี๋ยวเจ้าบอกว่า25 ล้านแล้วให้ผบ.ทอยเหรียญ
ไม่เอา
โอ้ย
ไม่เอา
เฮียพวกกูไม่ได้
ถ้าสมมุติว่า สองคนตกลงอันนี้ให้คุยกันก่อนนะสองคนตกลงยินยอมกันว่าจะไม่สู้กันแล้วรู้สึกว่ามันเกินราคาที่เรากำหนดไว้แล้ว ทอยเหรียญก็ได้หัวก้อย ใครตรงที่ตามที่ทอยก็เอาไปจ่ายเงินตามที่บิดกันมาแค่นั้น เอาไหม อ่ะเปิดที่ไม่เอากูพูดเล่นจะบ้าเหรอ เปิดที่18 ล้าน ลงไหลให้เท่าไหร่
20
22ครับ
อ่ะบ๊อบให้22ลงไหลให้เท่าไหร่
23
ผมให้24
อ๋อเฮ้ยชอบเว้ย
25
24ลงไหล25บ๊อบสู้เปล่าคือแบบง่ายๆเลยฮะ28เลยเหรอ28 ล้านนะโอเคอ่ะ28 ล้าน Lamborghini ลงไหลสู้ไหม
ไม่เอาครับ
อ่ะ
ครับจบ
ง่ายๆเลยแค่นี้เลยเหรอ
ใช่
อ้าวไม่เอางั้นคือแลมโบคันนี้คือบ๊อบเอาเลยนะ
สวัสดีครับ
ไหนบ๊อบมีตังค์เปล่ากดตังค์มาดิ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า30ไอเรื่องการประมูลแบบเป็นทางการ
เด็ดโด
เฮ้ยกดผิด
ไอสัตว์มันให้กูมา2.8 ล้านเดี๋ยวถีบหน้าเลย
เท่าไหร่เอาใหม่ขาดเท่าไหร่
25 2 2 5 2 2 25 2 แสน
25.2 ล้าน
ก็คือ208แล้ว กิฟ25ก็จบง่ายกว่า
พี่กิฟมาให้ผมคืน
เดี๋ยวกิฟไปเลขเป๋าอะไร
16
มันปล้นกูไว้ด้วยแก๊งมัน แตม
โอ้คือเล็งไว้แล้วเหรอว่าจะเอาคันนี้
คนละเรื่องแล้ว
ปล้นพี่กูด้วย
นี่
หลอกกูด้วยนะไม่มีตังค์
คือมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยดูเดือดคือมันเสียเวลาจริงๆ
กระเป๋าอะไรนะครับ
ให้เยอะกว่าเอาไปเลย30เลข30
แน่
ดีๆนะ โอเค28 ล้านถ้ากับว่า Lamborghini บ๊อบได้ไหมนะบ๊อบไปยืนหน้ารถเลยยืนหน้ารถเลยยืนหน้ารถเลย มีขิงกลับใส่ลงไหลได้ไหม
เอ้ยผมประมูลต่ออีกคันนี้ได้ไหม
เฮ้ย ได้
มึงสดจังวะ
โอเคโอเคโอเคงั้น Lamborghini จบไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวตอนประมูลจริงงานจริงมันจะแบบไม่หวือหวาเพราะฉะนั้นขอเก็บกากไว้ก่อนอันนี้เอาแบบง่ายๆคันที่2ก็คือ XA หลายๆคนก็อาจจะลองมาแล้วเช่นกันราคา final เปิดอยู่ที่20 ล้านสำหรับ XA
ไฟลุกแน่นอน
ใครที่ต้องการซื้อ XA 21คันนี้ก้าวขามาข้างหน้าเลยครับ
กี่ล้านนะคันนี้กี่ล้าน
20 ล้าน บ๊อบไม่ซื้อ XA ก็คือ2คนเหรอคนนี้ใครชื่ออะไรครับคุณผม
ชื่อลินครับ
แล้วมึงบอกกูไม่มีตังค์นะ
มีแก๊งหรือเปล่าครับ
แก๊งไม่มีแต่ผมมีครับพี่โทนี่
แก๊งอะไร
มึงปล้นกูด้วย
อยู่มิดใหม่ครับ
ผมไม่มีแก๊งครับ
โอเคง่ายๆเปิดอยู่ที่20 ล้านพี่ลินให้เท่าไหร่ครับ
เอา25ก็ได้ครับ
โอ้โห
ก็ได้เหรอใช่ว่าก็ได้
ลงไหล25สู้ไหม
26ครับ
27ครับ
28ครับ
30
31ครับ
35
ยอมครับ
โอเค
อุ้ย30
โอเคถือว่าใจถึงจริงคือไม่บิดทีละล้านเลยเหรอไม่เสียดายเงินเหรอครับมันค่อนข้างมีค่านะผมว่า
ไม่เป็นไรอยากได้ครับ
โอเคงั้น35ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ35คันนี้ตกเป็นของลินลิชบอยนะครับผมโอเคง่ายๆเลย มีไอคันหนึ่งเอาได้ไหมครับอีกคันหนึ่งเอาได้ไหม
ไม่ครับ
ลินเอา
ไม่โอเคงั้นXA 21คันนี้ตกเป็นของคนลินลิชบอยนะครับ ง่ายๆเลย กระเป๋า30ครับผม
กูดูติ่มเลย
3 ล้านพี่กูดูติ่มเลย
พี่หนูขอฉี่ใส่ล้อหน่อยได้ไหม
ถือว่าจะได้ชอบ
ครับ
โอเค
ครับพี่
คันสุดท้าย BMW 4 ประตู ก็น่าจะรู้สรรพคุณดีอยู่แล้ว ใครต้องการจะซื้อคันนี้ ราคา final อยู่ที่25 ล้านก้าวขาออกมาข้างหน้าเลยครับ มีคู่แข่งตลอดเลยแต่ที่มายืนข้างหลังเป็น10เป็นร้อยนี่ยืนมาทำอะไรกันวะเนี่ย
กำลังใจครับ
คนนี้ชื่ออะไรครับชื่อ
เซล่าครับ
โอ้
Channel switched.
ไม่คน
เปิดราคาอยู่ที่25 ล้านรอบนี้ให้ลงไหลก่อนสู้ที่เท่าไหร่ครับ
ให้เขาเปิดก่อนเลยผมเปิดประสานเขาแล้ว
โอเค ว่าไป
26ครับ
30
40ครับ
โอ้โห
41
41 41 ล้านหลงไหล41 ล้านเตล่าสู้ไหม
41ผมยอมครับ ไม่พอ
โอ้โห
โอ้โห
41 ล้าน
แต่ BM พี่ผมเอาจริงเลยดิ
พอไม่พอพี่
โอเค
สับเบี้ยวไหม
คืออย่างนี้เลยเหรอคือบิดกันโหดขนาดนี้เลยเหรอ
บิดแล้วก็ไม่สู้ต่อนี่มันยังไงอะ
บิดเลย10 ล้านไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่แต่
อ๋อมันไม่พอโอเคไม่พอไม่พอคือไม่พอไม่พอก็คือตามนั้นสู้ตามกำลัง
ไม่มี
ที่ยืมมาไหมดอกแพงนะ
ไม่มีพอแล้ว
41 ล้านนะ41 ล้าน
ประมูลก็มีประมูลก็มี
เอาให้เวลาคิดจริงๆคือมันไม่ได้มีจำกัดคือผมต้องการคนที่จ่ายมากกว่า
แป๊บนึงครับ
ตอนนี้ราคาที่41 ล้านไม่มีลดลงแล้วนะ
โทรยืมเพื่อนได้แล้วโทรยืมเพื่อน
ยังไงอ่ะให้เวลา1 นาที41 ล้าน
รถ3 คันนี่เกือบ100 ล้านแล้วนะ
ดีเอาเงินเข้ามาเยอะเพราะว่าคนที่มีเงินหลัก10 ล้านเนี่ยมีไม่ถึง6 คนเลย
42ครับ
เอ้ย42ลงไหลว่าไง42
43ครับ
43
โอเคยอมก็ได้ครับ
มาแดกเงินเพิ่มอีก2 ล้าน โอเค43 ล้านลงไหลเลข30เพื่อนเอามา
ผมไปกดก่อน
โอ้
เซ็งว่า
มันกูประมูลแลก
กระเป๋าไปเลย
นะครับ
กระเป๋า2
เดี๋ยวงานประมูลที่จะจัดขึ้น ในผมไม่บอกเดือนดีกว่าเอาเป็นว่าจะใช้คำว่าเร็วๆนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวรอให้เซิร์ฟเวอร์ลงตัวรวมไปถึง patch ที่ผมดองไว้อัปเดตให้เรียบร้อยก่อน งานประมูลรับรองมาแบบ perfect มากคือแบบเหมือนการประมูลรถจริงๆเลยแต่หวังว่าถ้าสถานการณ์ของบ้านเรามันดีขึ้นเราอาจจะได้จัด meeting แล้วก็ไปประมูลที่งานจริงๆเพราะฉะนั้นก็ขอดูไปอีกนิดนึงก่อนแล้วกัน
จะแย่แล้ว
งานนี้แม่งเกือบ100 ล้านนี่หว่า
โอเค43 ล้านราคา final ของ BMW 4 ประตู เลข30
มัน100 ล้านแล้วนี่หว่า
เบ็ดเสร็จรถทองแดง3
100 ล้าน
คันนี้105 ล้าน
แพงกว่าเจนเก่า
โอ้เราเอาเงินออกเมืองได้เยอะดีว่ะจริงเราลงเพิ่ม
ยอด
เพิ่มไหม
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋า30 43 ล้าน
ใครอยากได้รถ1,000 กิโลไหมเราประมูลเท่าไหร่
ไหนชักกี้เลขเป๋าอะไร
มันไก่ทำงานไม่นอนกันเลยเหรอ
ชักกี้เลขเป๋าอะไรชักกี้
14ครับ
เกินไอ้เหี้ย
106 ล้านสำหรับ3คันโอเคแค่นี้
รวยเละเลย
ใครที่เป็นเจ้าของ
ไม่ถึงหมื่น
ไปเอา
ผมได้เงินมา106 ล้าน
เดี๋ยวก่อนผมลืมบอกเซอร์ไพรส์รอบนี้เซอร์ไพรส์นะครับสำหรับคนที่เอารถ3คันนี้ไป อนุญาตให้เลือกทะเบียนที่ชอบได้ด้วย
โอ้ยได้ทะเบียนด้วยอะ
โอ้ต้องเลือกได้แหละถ้า
อนุญาต
สู้กันขนาดเนี้ย
ถูกอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเป็นคำที่ผมไม่ได้บอกออกสื่อหรือว่าอะไรที่ไหนเลยคือจริงๆตั้งใจเซอร์ไพรส์ให้กับคนรอบนี้เพราะฉะนั้น ทะเบียนของรถทั้ง3คันคนไปเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวให้แจ็คกี้ไปแก้ให้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไปรับรถได้ที่ร้านมือสองเลยเดี๋ยวให้ริ้วรอยกับแอดมินพาไปโอนไม่มีการแย่งชิงไม่มีการ ต่อสู้ปล้นชิงอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวให้แอดมินไปคุม3คนโอเคเท่านี้ง่ายๆครับวันนี้จบแล้ว
เกือบแล้ว
เดี๋ยวไปดูสคริปต์ปล้นธนาคารต่อ
เกือบแล้ว3 ล้านกูพี่กูได้เกือบ
ไม่พบเดี๋ยว ป้ายทะเบียนอ่ะ8 หลักนี่คือยังไงก็ได้หรือว่าเลข3
ไม่ให้เลขให้เหมือนกับป้ายทะเบียนในเมืองดิ
เลข3เลข3อักษร3นะ
เลข3อักษร3ถูกต้องเท่านี้
ลืมบอกเรื่องหนึ่ง
อ่ะว่าไงแฟก
เอแลมโบอ่ะผมปรับให้เลี้ยวง่ายขึ้นไปแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ลอง final ก็น่าจะประมาณเมื่อวานหรือวันที่แล้วอะไรประมาณนั้นนะถ้าใครลองก็สวย
ไม่ทัน ไม่ทันแล้วไอ้บ๊อบก็ได้ไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
โอเคอ่ะไปเดี๋ยวลอยกับแอดมินพาไปโอนรถให้กับเจ้าของรถด้วยท่านนี้ครับแจ้งยาขอบคุณมาก
เชื่ออันนี้แม่ง
ทำไมอ่ะมิเจอกับใครอ่ะ
บอกเลย
เสียลินสุดยอด
อันนี้แม่งโคตร
แค่3 คนนะมึง
เขาว่าไง
ไอ้กระจิบภาวะไปหน่อย ลัมโบคันแรกเลย
โอ้ย
ป้าเดี๋ยวผมไปเอารถแล้วผมไปคุยด้วยนะ
ใช่ใช่
โอเคครับไอ้ที่ราคาแม่ง
กูเตรียม
โหดีไปนู่นนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่งโหดไปหน่อย
แป๊บนึงนะขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
จะโหดไปไหนวะนะ
ผมว่าไม่โหดไปหน่อยแม่งโหดไปเลยอ่ะ
มันโหดไปแล้ว
โหดไปโหดไป แต่กูสู้นะถ้ามีกาชาให้กูมาเหอะ3 คัน
ไงเนี่ย
ป๊าไม่เอาอ่ะ
ป้าไม่มีตังค์ลูก ไม่มีกาชาตรงเลย
แอบมองเขาอ่ะ40 กว่าล้านอ่ะ ดูจัดอ่ะ
เตรียมตังค์มาเต็มตัวเลย400,000เปิดกันไป40 กว่าล้าน
เดี๋ยว
แม่งโคตรโหดเลย
เอาง่ายๆนะเขาเปิดรถคันนึง
มึงไปจกมาให้ทีเดียวจกมาให้ที
หนูเห็นพี่พาไป
เขาเปิดก็หลักล้าน
ไปจกไอ้จัดไปจัดไปจกไอ้
คันแรก
รอเหยียบตีน
กับกูเป็น
รอเหยียบตีน
งั้นผมฝากนี่ดิที่ฝั่งเบอร์ไหน
เหี้ยแม่ง
เหยียบตีนเหยียบตีนเมื่อไหร่กับมาเมื่อนั้น
เนี่ยบิดไมค์เขารวยมากเลยว่ะ
ไม่คนนั้นเขารวยอยู่แล้วรวยจัดอยู่แล้ว
เราเลยเหี้ยแล้วเฮีย เนาะ
เก็บเงินไปรับ R32 ต่างเต็ม
เนี่ย
มึงรวยเหรอไอ้บ๊อบกูบอกเลยนะนี่พูดให้มึงฟังนะกาชาไม่มีนะปีเนี้ย
อะไรนะ กูตัดเงินแม่งต้องไปต้อง2 คัน กูรู้แล้วมันจะเอาเว้ยกู กูว่ามันมีตังค์ประมาณ40-30 ล้าน
โอ้ยปล่อยไปเลยพี่สุดท้าย
ก็ปล่อยไงปล่อยไง
วันนึงเหยียบตีนเดี๋ยวก็โดนเองอ่ะ
แลมโบอ่ะมันพี่ว่าเดี๋ยวมันจะมี gen ใหม่อันนี้มัน gen เก่าเลย
อันนี้มัน gen ไอ้นี่ SV มันไม่สวยมันต้อง gen อารมณ์ช่างอ่ะที่
ไม่สวยบวกกับไอ้เหี้ยมันขับยากด้วย
มันขับยาก
ไอ้แต่ XA อ่ะ XA อ่ะอยากได้เอาจริงๆอ่ะ
XA มันเปลือกมันมีงบไม่ถึง สู้ให้ไม่ไหว
หรอกคนเนี้ยเขาน่าจะมีเกินด้วย
มันเขาน่าจะมีมัน40-50 ล้านป่ะประมาณนี้มั้ง
น่ามี
ถ้าจะตีมูลค่าแล้วอ่ะ
โอ้แล้วสองคนเขาอยู่ไอ้นี่ป่ะอยู่มิดไมค์ป่ะ
ใช่ไหม
โอ้โหแม่งนายทุน
ของจริงอ่ะ
จริงตอนแรกก็จะไอ้เหี้ยจะปล่อยบีเอ็มแหละไอ้เหี้ยไปทั้ง40
เฮ้ยพี่ความชอบก็คือความชอบ
อันนี้คือพี่เอาเหรอใช่ป่ะ
ใช่พี่
ใช่ใช่ใช่
เงินหาใหม่ตอนไหนก็ได้
โอ้ยพี่อย่าไปคิดมากเรามีตั้งเยอะแล้วสุดท้ายมันได้ไปก็ไม่ยุ่งอะไรกับเราหรอกจริง ถูกปะ
งานนี้แม่งหนักอยู่
หนัก